วันนี้มาดูรีวิวการดูดไขมันบริเวณขานอกนะคะ ขานอกคือบริเวณไหนก็คือบริเวณขาที่มันบานออกมาแบบนี้นะต่อจากบริเวณสะโพกก้นก็จะเป็นขานะซึ่งขาเนี่ยก้อนเนี้ยนะเวลาเราใส่กางเกงเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบว่าป่องๆด้านข้างเห็นไหมคะอ่านะเดี๋ยวก้อนนี้เนี่ยเราจะเอาออกกันนะเพื่อให้ก้นเนี่ยได้รูปมากขึ้น แล้วก็บริเวณก้อนนี้หายไปขาจะได้ดูเรียวมากขึ้นนะคะ เวลาดูดไขมันก้อนนี้นะข้อดีก็คือก้นของเราเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกระชับขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะใช้เป็นเทคนิคเป็น VaserSmooth สองสอง เอช ดี กับ Body Tight นะช่วยในเรื่องของการกระชับ พอทำให้ตรงนี้กระชับขึ้นอย่างที่บอกนะคะพอกดลงไปแบบนี้นะก้นมันก็จะเด้งขึ้นมาทำให้รู้สึกเหมือนแบบเออนะตรงบริเวณก้นเราก็กระชับขึ้นไปด้วยนะคะซึ่งมันเป็นข้อดีของการดูดบริเวณนี้นั่นเองนะคะบานๆก้อนนี้ก็จะหายไปนะแล้วก็รวมถึงวันนี้เราจะดูดบริเวณขาเบียดก็คือบริเวณขาในขาในก็คือก้อนนี้นะจะเห็นว่าก้อนนี้ไขมันค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยววันนี้เราจะดูดบริเวณขาตรงบริเวณนี้ด้วยความที่ขาเบียดกันมากเวลาคนไข้เดินแล้วคนไข้รู้สึก ไม่สบายตัวนะเรารู้สึกแบบเอออาจจะรู้สึกบางคนอาจจะรู้สึกรำคาญหรืออาจจะรู้สึกไม่มั่นใจเดี๋ยววันนี้เราจะดูดบริเวณขาเบียดให้ตรงกลางเนี่ยหายไปให้เกิดเป็นช่องว่างตรงกลางและเดินง่ายขึ้นเวลาเดินก็จะไม่เสียดสีกันแล้วนะคะนะซึ่งพอทำแล้วขาก็จะตรงมากขึ้นนะคะได้ทรงสวยใครที่มีปัญหาแบบนี้ใครมาสะสมแบบนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่สยามลอฟคลินิกนะคะโดยเฉพาะใครที่ออกกำลังกายคุมอาหารแล้วมันก็ยังไม่ลงยังมีไขมันสะสมบางส่วนอยู่ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้มาอยู่ทุกวัน walk in มาที่สยามสแควร์ซอยเจ็ดนะวันนี้ขออนุญาตดูแลเคสนี้ก่อนเดี๋ยวเอาไขมันก้อนนี้ออกก่อนนะบ๊ายบายไขมันบ๊ายบายคนไข้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย